ครับเราก็มาพบกับตัว control brushless นะครับ ตัวนี้เป็น controller brushless 3,000 วัตต์ 72 โวลต์นะครับ 3,000 วัตต์ 72 โวลต์ ตัวนี้ก็ใช้กับมอเตอร์ brushless 3 สายนะครับ brushless จะมีไฟเข้า 2 สายเป็นสายบวกลบแบบนี้นะครับ ผ่านตัว เบรกเกอร์สวิตช์หรือว่าเป็นตัวสวิตช์ overload มาก่อนนะครับ มาเข้า control brushless ตัวนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟออกไปที่ 3 เส้นนี้นะครับ 3 เส้นนี้ก็จะเป็นไฟ 3 สายของมอเตอร์ brushless นะครับ ต่อเข้ามอเตอร์ brushless ใช้คู่กับตัวนี้นะครับ ตัวปลั๊ก Hall sensor Hall sensor ของ brushless นะครับ แล้วก็มีสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กของ เกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับถอยหลัง แล้วก็วัดรอบ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งไฟฟ้า นะครับ และอันนี้เบรกนะครับ เบรก คู่มือการทดสอบใช้งานนะครับ ท่านก็สามารถดูได้ที่ในหน้าเว็บนะครับ ดูการทดสอบที่นี่นะครับ ถอยกลับไปดูที่หน้าเว็บ แล้วก็เข้าไปดูที่ว่าดูการทดสอบที่นี่นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดในนั้นนะครับ น้ำหนักขนาดแล้วก็ทดสอบกับมอเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้ ใช้สำหรับท่านที่มีมอเตอร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มอเตอร์ท่านต้อง ยังไม่พังด้วยนะครับ มอเตอร์ต้องยังดีอยู่แค่ control brushless เสียนะครับ เวลาทดสอบครั้งแรก หรือว่าเราจะลองกับถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ต้องต่อเบรกเกอร์นะครับ ต่อเบรกเกอร์บวกลบเนี่ยนะครับดำแดงต่อเบรกเกอร์อ่อนๆไว้นะครับ 5 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ เพื่อป้องกัน brushless มอเตอร์ไม่หมุนแล้วทำให้กล่องพัง หรือว่ามอเตอร์มันไหม้อยู่แล้วก็ทำให้กล่องพังได้ นะครับ ตรงนี้เราก็ เอาตัวขนาดจริงมาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดของ control brushless 72 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะกินกระแสอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ ใช้ เรียกว่าใช้กับเบรกเกอร์ 40 แอมป์นะครับ ไม่เกิน 45 แอมป์ นะครับ